สวัสดีครับวันนี้ นำขุนแผนนะครับกุหนองโลงกุวัดหนองโลงรัตนารามนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนพลาดองค์ที่แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับสมบูรณ์เช่นกันนะครับผม สมบูรณ์สวยนะครับ แต่คนละโซนสีผิวนะครับ ขุนแผนกู่วัดหนองโลงรัตนารามนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับผม นะครับตามประวัติว่าหลวงพ่อมุ่ยนะครับจัดสร้างปลุกเสกนะครับแล้วก็เข้ากู่วัดหนองโลงรัตนารามนะครับผม ปี 2508 นะครับผมนี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับสลักนะครับ วัดหนองโลงรัตนารามนะครับ นี่ครับขุนแผนนะครับขนาด พอดีนะครับ3 นิ้วนะครับผม ขนาดใหญ่นะครับขุนแผนทั่วไปนะครับเนี่ยครับมีมวลสารของกรุบ้านกลางนะครับขุนแผนกรุบ้านกลางนะครับ ซึ่งเป็นขุนแผนที่ สุดๆแล้วนะครับขุนแผนกุบ้านกลางนะครับกุบ้านกลาง ที่เขาว่าสมเด็จพระนเรศวรนะครับจัดสร้างนะครับผม ครับผมเราใช้เป็นมวลสารนะครับ ทำสมเด็จทรงพลใหญ่นะครับกู่วัดหนองโลงรัตนารามนะครับ
โอ้ยพุทธ
นี่ครับราคา หลักร้อยนะครับผมราคาหลักร้อยนะครับสภาพสวยๆสมบูรณ์นะครับออกโซนเข้มๆนะครับใครพลาดองค์ที่แล้วนะครับ นี่ครับ พุทธคุณนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม นี่รันตรายนะครับผม
พุทธังนั้นความดีว่ะ
ผสม มวลสารกู่วัดบ้านกลางนะครับผมนี่ครับดูความแก่งของเนื้อนะครับขุนแผนนะครับผมความคมชัดความลึกนะครับผม เนื้อโซนนี้สวยนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ สมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับ ไปใส่กรอบบูชาได้เลยนะครับพุทธคุณนะครับผม แคล้วคลาดนิรันตรายนะครับ สุดยอดนะครับถ้าใคร ไม่มีขุนแผนกู่บ้านกลางนะครับก็ใช้ขุนแผนนะครับ กู่วัดหนองโลงรัตนารามใช้แทนกันได้นะครับผม นี่ครับราคาหลักร้อยนะครับไม่แพงนะครับ ส่วนขุนแผนกู่บ้านกลางก็หลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับผม นี่ครับ ดูครับดูเนื้อนะครับดูเนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่งเนื้อเก่านะครับปี 2508 นะครับผม นี่ครับ ลักษณะขอบข้างนะครับ ความคมนะครับ เนื้อแก่งเนื้อสวยนะครับองค์นี้นะครับท่านเพื่อนพี่คนไหนสนใจนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้บูชานะครับองค์นี้เอา600 บาทนะครับ เอา600 บาทรวมส่งนะครับรับประกันแท้นะครับสุดๆแล้วนะครับ600 บาทนะครับผม ใครพลาดองค์ที่แล้วนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ครับผสมมวลสารกู่บ้านกลางนะครับขุนแผนกู่บ้านกลางนะครับ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปลุกเสกนะครับ จัดสร้างปี 2508 นะครับผม อายุภาคก็50กว่าปีนะครับ เนื้อแก่งเนื้อเก่านะครับผม นะครับ ผ่านวิธีปลุกเสกมาหลายวาระนะครับ องค์นี้นะครับ เพื่อนๆพี่คนไหนสนใจก็ inbox มาได้นะครับ หรือ add ID Line มาก็ได้นะครับผม นี่ครับขุนแผน สวยๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำนะครับขุนแผน กูวัดหนองโรงรัตนารามนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปลุกเสกนะครับ ปี 2508 นะครับผมสภาพสวยๆสมบูรณ์นะครับ ครับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม